กลับแล้วเก็บกลับแล้วพี่น้อง <laughs> ย่างขึ้นดอย สบายดีสบายดีหน่อยเมืองรองเด้อแล้วก็สบายดี เอฟ ซี เมืองทุกคนรู้ว่า อยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศน้ำมื้อนี้ครูหน่อยมาสวนมันต้นน้ำแม่แม่ข่อยพูดแล้วอ้าขี่รถมานี่เบิ่งมาเส้นทางเส้นทางอันมา สวนมันต้นนี่ความตึบ เบิ่งขาเต็มแต่อันหญ้า หญ้าอันนี้มันมันติดขาหมดติดเสื้อติดส่ง ว้า บรรยากาศ เย็นดีอยู่อยู่เทิงนี่มัน ลมพัดเย็นดีแต่ว่า มันร้อนกายเดี๋ยวนี้สิบสองโมง มุนตาก็บ่ขึ้นแดดแห้ง หญ้ามันต้นเบิ่งไว้พี่น้องความตึบมีแต่หญ้าขี้ควายหั่น นี่ มันต้นบ่งามพี่น้องอยู่ทางเทิงนี่บนเพียงนี่นะ มันต้นน้อยๆอยู่ทางลุ่มนี่ก็สวนนั่น สวนอ้อยอ้อมแอมหญ้าความตึบ ทางบ่รอดแล้วพี่น้องอันนี้ทางเทื่อนึงแล้วได้มันออกมาคือเก่า มื้อนี้มาเอาอันยอดมันต้นแล้วก็ เอายอดมันต้นไปต้มกินต้มจ้ำแจ่วนี่ ยอดมันต้นงามได้พี่น้อง บ่มีสั่งกิน ก็มาเอา อันมันต้นนี่มีสองชนิดอันจะนี่แบบชนิดแบบคือว่ามันเป็นธรรมชาติจังบ่ ใบจะใหญ่กว่า จะม่นกว่าแล้วอันชนิดนี้จะเป็นใบน้อยๆยาวๆสิ ของแม่เขาน้อยหนึ่งส่วนมันต้นนี่ มาเก็บอยู่ทางใต้ผลมีสาลีน้อยหนึ่ง ไปเก็บสาลีได้แล้วก็อัน เอาอัน เก็บยอดผักอันนี้เดี๋ยวคุณดอยเก็บ นี่ ผักอันนี้อัน ภาษาลาวเอิ้นว่าแนวใดก็บ่รู้เนาะ คือแบบอันผักอันแบบอัน เขาเอิ้นจั่งใดว่าแตงน้อย จั่งใดบ่รู้แต่ว่าภาษาอันครูน้อยมันเอิ้นว่าอันกวาทิม กวาทิมก็แปลลาวก็คล้ายๆแบบว่าอัน ถ้าแบบมักแตงจั่งซั้นนะ มันขายแบบนั้น เก็บไปคั่วกินแซ่บเลยพี่น้อง มีหลายหลายก็พี่น้องนี่ ไปพูนก็มีเนี่ย มันเป็นเครืออยู่ ตามพื้นดิน มันก็แห้งไม่หลาย ไปทางใต้ก่อน อยู่อยู่พูดไปสุดพุ่นไม่มี มีน้ำน้ำมะ เขาเอิ้นน้ำมะน้ำมะกับน้ำใหญ่เด้ น้ำมะแล้วก็ไปสู่น้ำคลอง ไปสู่น้ำคลองอัน ชายแดนลาว เวียดมา ขัวมิตรภาพลาวเวียดมา อยู่เมืองลองมันชายแดนติด เวียดมา ทางทางนี่แม่นมันต้น งามงามได้มันสูงเด้เนี่ย มันสูงฮอดอีฮอดอีซ้ำอันคุณหน่อยละ <laughs> ทางลมมีตูบหน่อยหน่อยหนึ่ง แม่ไปฮอดใส่แล้ว ใต้พ้นติบ่ บิดยอดมันต้น <laughs> บิดอ่อนๆแบบนี้ นี่ เอาไปต้มไปลวกสุกหรือว่าต้มสุกก็เอามาซุป เอ็ดซุปผักกินก็แซ่บได้พี่น้อง อืม ว่าบ่นั้นมีกกล้วยบ่ละลายอยู่ไหม กกล้วยก็สูงขึ้นหมด จน กายหัวโคนแล้ว หญ้าก็บักตึบๆเบ้อ ถ้าแล้วอันมันเสียหญ้าหันนี่อยู่ทางลมหัน แก่งไว้หนึ่งนะบ่นี้บ่ได้เสียเธอ ตึบๆ อยู่อยู่ใต้มีสาลีน้อยหนึ่ง แม่ไปเอาสาลี บ่หลาย โอ้ย อันอันนี้ก็เป็นกินกับพี่น้องอันผักอันนี้ มันออกมาอ่อนๆตัด ตัดไปเผากินแซ่บโอ้ย นี่ นี่มีอันหนึ่งอันอ่อนนะ ไว้ นี่ผักอันนี้เขาเอิ้นว่าผักหยังบ่ฮู้คือกันในใบมันเป็นแบบนี้ นี่ผักพี่น้อง ผักยอดมะอื้อแด นี่ ว้ายผึ่ง ผึ่งแดด อืม ยอดมะอื้อ งามงาม ปลูกปลูกอยู่ตามอัน แค่มันสวนมันต้นนี่ บ่ได้มาโดนโดน มาเทื่อที่สองเทื่อนี้พี่น้อง ผักยอนมันต้นกับผักอันเออแหละผักอันนี้เลยปนกัน พอไปใส่ถุงเนาะนี่ได้แล้วเอ้าอันนี้กับหนูได้ <laughs> กับหนูมันอยู่นี่วะอันนี้เป็นตูบเก่า <laughs> เอาใบตองอันเฮ็ดตูบโดนแล้วแล้วก็เหี่ยวหมดเลยใบตองเหี่ยวหมดแล้วโอ้มะแข่งนะความลายพี่น้องนี่เป็นมาร์กบักลายแต่มันแก่แล้วแก่สวนหนึ่งสวนหนึ่งนี่บ่แก่เลยอันนี้แก่แล้วอันนี้ก็แก่แล้วว้ายนี่โอ้มีหนามอันนี้ยังบ่แก่อืมความร้ายพี่น้องนี่มาแข่ง เดี๋ยวเอาอยู่เท่ากันอีกน้อยหนึงแม่เอาอยู่พี่แม่เอาสลีช่วยอยู่จ่ะนี่เถามาแล้วท้องเต็มแล้วเออท้องเต็มแล้วนี่ต้มเอาไปอันน่ะนี่เพื่อนมันถึงยามถึงเพชรด้วยครับจุ้งกว่านมโจโจ้หน่อยอย่าไปโจ้ดูมยาโจ้เจอยาอืมนี่อันนี้ก็เป่าทงนึงนี่พี่น้องเด็กก็เต็มช่องแล้วกำลังเตรียมกลับขึ้นไปได้หลายแนวอยู่มื้อนี้ได้มาแข่งแดได้มายอดบักอื้อแดได้ยอดมันต้นแดแล้วก็ได้สาลีแดอ้ายนี่เก็บผักมื้อนี้นะนี่สาลีเต็มซองนี่ผักเปสาลีเปไปฮอดอยู่เทิงพุ่นแหละพี่น้องอืมเปไปฮอดอยู่เทิงแล้วก็จึงใส่รถตามไปเดี๋ยวนี้ก็เกียมกลับแล้วพี่น้องขึ้นดอยไปฮอดอยู่เทิงพุ่นแหละจึงใส่รถจักรกลับเมื่อเนาะ <laughs> ขี่รถมาไปอยู่เทิงแล้วก็มาเอาสาลีอยู่ใต้พี่เอาซองมาเปนี่ได้เต็มซองแล้วเอาไปเฮ็ดแอปสาลี่กินเห็นแล้วว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครูหน่อยเด้อแล้วก็กดติดตามแด้สำหรับคลิปนี้ก็อีลาพี่ลาน้องไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าเด้อ กล่าวซ้ำมาสบายดีบ๊ายบาย